บายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน
บายดีพี่น้องกินข้าวกัน
ควงใส่เนาะหาเฮ็ดกับควงควง
ผมมักครับ
เห็นเด้เนาะตีขอมือบัตรนัดโลด สบายดีพี่น้อง
นอนงง
มันมีไพ่ไปถิ่มขยะบ่พอ
นี่นะเดี๋ยว
แม่เข้าควงเนาะควงแล้วควงอีก
นะเบิกออกแกนไปพร้อมกัน
ควงดีเห็ดได้ก็เห็ดคู่กับถิ่มคือเก่าคู่กับตักคือเก่าคู่กับตัก
ใครอยากเห็นหยังก็เฮ็ดบ่ห้องแนวคนมาเลยค่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวกับปลากระป๋องโลซ่า
อืม
เด็กมันพาอีพออ่านเลย
อืม
จะได้อีพอเป็นหนังสือได้อีกี่เห็นแล้วบัดนี้ เอ้ย
ที่อ่าน บอน
มันมาอ่านหนังสือไหน
นี่ผมกินข้าวนี่ กินแล้ววะ
ได้ลูกไปกินข้าว
ที่อ่านเลย บอจ้ะ
สุดมึงน่ะพอดีมึงดูเท่า
นอ ก็จ้ะ
กินหน่อย
มึงเมียใจมึงยังบ่ชบมึง
มึงเบิ่งหยัง
บอกกิน
อ้าว
ถ้าเบิ่งซื่อ
ไปชบมึงอยู่สุด
แต่สุดมึงน่ะซบมาเบิ่งดูค่ะ
มึงข้าวเมียนหยัง
ๆโอ้ยอาบน้ำก่อน
เทียนหัวโปกน้ำยังหวาบอยู่เลยว่าไปกี่แม่มึงเอ
ไปแต่แม่ลงอาบ้น้ำ
ย
ต่อคน อ่านวานเปิดไปเรื่อยๆแล้วแก้วก้อน
นี่
อ๋อ
ตรงนี้ก็ไปอาบน้ำยังมาใส่มันลงงามก็ดอกมา
นี่
มึงมาหมักกูจะไปหา
เอ้ย
กูจะความจกมุกจ้ะ
ไป
บอกไปอาบน้ำมาใส่ดู
อืม แต่ที่บ่บ่อยู่นี่
สุดบักหม่ำจกมุกกันอืมมันก็งามอยู่เลย
จะอ่อนแต่เครื่องบ่
สะออนเครื่อง
ซื้อมาบักเคียมกับช่องโต
อ๋อ
โอ้ว่าแล้วก็ยายเอ้ยอยากมีเงินนะยายไปลงทุนนะ
เอ้าเอ้า
มันมันทึนบ่ถือช่วงมันก็บ่ได้นะ
อืม
เอ้าก็ปืนเองอ่ะ
มันต้องทึนถือช่วงอีก
แม่นเลย
อ้าว
บ่หลายก็จักหมื่นหนึ่งเนาะ
โถ้ยโพดดอกหมื่นหนึ่งยายเอ้ยหกพันก็เหลือตายเลย
เออ
หกพันก็เจ้าขายบ่เบิดแหละ
เนาะ
ไปหาบเสือมาขายนะเบิ่งแน่นะเจ้าว่าสุดท้ายสามสิบพันมาอยู่บ้านห้าสุดละร้อยบาทว่ะ สุดงามบ่งามแพ้ดีบ่ดี
มันมีมันมีเสือพวกบ้านเสือหล่นยังก็มี
นี่รถเป็นให้แต่ว่าแล้ว ขี่เลาะไป
เฮาความความมันนะเฮานะเฮาอยากให้อันละเอามาขายแบบช่วงยามบุญน่ะเกี่ยวเขาแล้วนะ มีบุญแล้วก็ไปปะให้เราขาย เฮ็ดเฮ็ดให้ใจจอด สาวให้เราน่ะไปตั้งขาย เลเดอร์เลเดอ
ไอ้ยัง
ร์
เลเดอร์เลเดอร์
โนโน
เลเดอร์เลเดอร์ปะโจรมาจับเอากระเป๋าเงินเรา
โนโน
ขี่เอ้ย
รถ สุดยอดมาก
แม่ แม่
ง่องยัง
เจ็บแขว
ว้าย
เจ็บแขวกับกูสิบีบยาฉายผ้าทูโลด
อืม
เจ็บกระยามันน้ำโบแปง
บ้านน้ำแปลงพันนะ
อยู่ในสาย
อันเว้าต้องแปลงบ่เว้าแล้วก็แล้ว
ในบ้านแม่
ว้ายมาหาเอาได้
มาหาโลดมาหาโลด
มือกูบายเขียน
โอ๊ยผ่าผ่าเด้อ
เสียงแล้วโดดมันก็ได้ แกก็แตกมือ
ไปโป้งทู
แกเหนื่อยไปร้อน
ถูบ่มีสีพันได้ กูบ่ได้กูบ่ได้ได้ซื้อ
อ้าว โอ๊ะ
มื้ออื่นกูจะไปหาซื้อ
เฮ้ยนะลูก โนโนโน
เอาลงมาพี่
ไปไปไปล้างมือมันมินนะ ไว้
ตีตาเลยน่ะ ร้อย
ขี้ใช้ปลาทู ปลา
ปลา
ปลาพังชิเออปลา
ปลาปลาแล้วปลาบ่เอา
<laughs> ปลามาจับน้ำเลย <laughs> หมอเริ่ม
เอาลงมาพี่
เริ่มสิโมโหแล้วหมอว่ะ กี่ว่ะ
สักแล้วบาดสักแล้ว
มามาพาไป
เริ่มสิโม เริ่มสิโมโหละกี่ว่ะ
สักแล้วสักแล้วสักแล้ว สักแล้วสักแล้ว
เด้อเด้อ
ไปไหมพ่อใหญ่ไปเลยพ่อใหญ่ไปเลยผู้ ลุกปลา
ถูกเด้ออาบน้ำมาเด้อ
ปลา แจว ปลา ปลา แจว หยุด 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 อย่าหยอก ชี้กินข้าวบ่แล้ว
แม่ก็หยอกกัน มันหยอกกันซื่อ อือว่าอีเว อีเวสิปีกยังแบบ
ปิ้ง เอียน ปิ้งเอียนเอียนอเอียนเอียน
โอ้ยายงึงมีเมนูของโปรดพี่น้อง ปิ้งเอียนอ้อเอียน ปลาไหล
อืม
ปิ้งปลาไม่มีไผอยากกินข้าวนำบ่าวใจเลยพี่น้องเอิ้นไผก็มิดสิดี
ว้าว
มันยังเนาะ มองตาอยู่วากวาก มันเกิดหยังขึ้นเนาะ มันเกิดหยังขึ้นจะห้องวากวาก แม่สร้างมาอยู่ในคอกงัวนี่อีกแล้วบ่
อืม
สิพอได้ยินเสียงตู้
สร้างเฮ็ดเที่ยงหลัง
สร้างเวียด
จอแจจอแจจอแจ
เออตัวนี้พังคืออยู่ เวียถือว่ามาที่ก้อนพังเพลงของพวกเขาได้แล้ว
เบียดวัยรุ่นกับเบียด
แล้วก็ฟังเพลงเขา
เบียดวัยรุ่นกับเบียดเฒ่าให้มันก็ต่างกันเฮ้ย
อันนี้ยังว่าพังเพลงยังเข้าใจ พังเล่าวคือกัน อันนั้นที่พัง เท้าเหลือแล้ว
ฟังเลย
นะ
มีการจอบเบิ่งอีก <laughs> จอบก็เจอปลาติดคุกแล้ว
ขาเป็ดกี่ก่อน
มือไม่พอจะพาชี
ไผ
พอ
เอาชี
อืม
ชีนะไผ
จักก็นี้น่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่กู้
เออได้แล้วค่ะ
จักสิว่าเราถามเฮาเดี๋ยวเราถามเฮาว่ากินบ่ซี้นเราอะ
เออกินแล้วกูเพิ่งแล้วบ่ได้กิน
ไม่แล้วไปเอาหาหมู
หาโมงหมื่นบ่
อืม มันอยู่หน้าเราหรือเปล่า
อยู่ปกติเฮ้ยเราปกติ
เราถามว่ากินบ่ซี้นเราอะ คันสิจ่ายแล้วกินเราอะคันบ่จ่ายแล้วบ่กิน
ใช้จ่ายไป
<laughs> มันเด้อโตไปโตมันอีกใช่เหรอบัดนี้
โอ้
คนเดี๋ยวเขาเคี้ยวไป
บ่ได้กินซี้นแต่เฮิงได้บ่
เออเขาอยากอยู่
อืม
เสร็จมาตอนเสร็จมาตอนใดเนี่ย
อดเอา ต้อง เจ้าเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบอ่ะ
ไม่ได้กิน
ปาด
เอามาเพี้ยมาเพี้ย
โอ้
บ่ช่องอาชีพไม่ได้กิน
อืม
ดมกินแล้ว
คุณมาน้ำรถจะอยากเลย
อืม
อืม
ขาสี่บ่
คุณปากจะมีนะใจเนาะจมอยากกินซีนเข้ากับสิคั่วซีนหักงัวบ่ได้เป็นหยังตี้ตัวละสิล่มนะ
จมอยู่เลย จมอยากกิน
โอ้ยเขาบ่ไปยังดอก
ถ้ามัน
โอ้ยเขาก็จะไปกินโลโลเลยนี่เนาะ
เขาไปยังเขาก็บ่ขาเลย
เนาะ
ใจก็ไปจะเฮิงกว่ามื้ออื่นจะยืน
อืม
นั่งปลาชุกละปิ้งไงเด้อนะ
สองร้อยห้าสิบทุกคนแล้วเรือตายแล้วกินดี
ยิ่งบอก มันปลาชุกแล้วเอาอันน่ะขึ้นใส่ แม่ขึ้นไหว้พระก่อน
เออเออ
ท่านมันตื่นท่าน อยู่ท่านครับเป็นผู้ใหม่แล้ว
ยัง
ที่
สลายบ้านหน้าก็มาเล่นน้ำอยู่วะ
ฮึ สิมาหยัง
มีแต่หัวกับหางสองหาง
ฮาน่ะกะแซ่บมาแหละข่อยแกงแซ่บบ่แซ่บข่อยก็กิน
แกงยังก่อนนะ
แกงปลาดุก
โอ้
ไปอยู่นี่แม่ก็ติดแสบเข้มเนาะ
กินปลาดุกจนเบื่อเลย
เอา เข้มเด้ ข้อยว่าข้อยเฮ็ดนัวบ่สั่นจ้ำน้ำบ่สั่น เฮ็ดให้กินยังตีเฮ็ดกินเองแล้วเด้อบัดนี้ ไผตีแล้วเฮ็ดกินเองโลด บ่เฮ็ดให้ไผกินแล้ว
อืม
คลิปมึงไม่ยังเลย
ส่ำนี้แหละพี่น้อง